ข้าผู้อยู่เหนือคนทั้งปวง ตอนที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด บ้าจริง ช่างน่ารำคาญอะไรแบบนี้ พวกเขากล้าดียังไง ถึงมารบกวนมิสเตอร์อี้ เนี่ย ให้อภัยไม่ได้แล้วนะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันน่ะ พวกมันก็เป็นแค่พวกกลุ่มมดปลวกเท่านั้น แต่ทำไมข้าถึงรู้สึกกลัวกันล่ะ แต่ว่าในที่เล็กๆแห่งนี้จะมีอะไรที่ข้าจะต้องกลัวอีก เฮ้ย นี่พวกเจ้าอ่ะ มองอะไรกันอยู่ พวกเจ้าอ่ะ ก็เป็นแค่กลุ่มพวกกระจอกเท่านั้น หรือเจ้าจะบอกข้าว่าจะคิดจะสู้กับข้าอย่างนั้นเหรอ เอ่อ มิสเตอร์อี้ พวกเจ้าอ่ะมัวมองข้าอยู่ทำไมกัน พวกเขาทำร้ายคนของพวกเรา และยังมาโชว์ท่าทีหยิ่งยโสโอหังอีก ไป จงไปตื้อพวกเขาซะ นี่มันเป็นไปได้ยังไง อะ อะไรกัน นี่มันจะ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 จอมยุทธขั้นสูงสุดนี่นะ พวกเขาทุกคนเป็นจอมยุทธขั้นสูงสุดหมดเลย ระดับหกชะตา เจ็ดชะตา เก้าชะตา สิบชะตา นี่มันช่างน่ากลัวจริงๆ นี่มันเป็นไปได้ยังไง หรือเหมือนว่าพวกเราอ่ะจะไปตีลังแตนเขาให้แล้วนะ อาจารย์ช่วยด้วย บ้าจริง อาการบาดเจ็บของนางอ่ะร้ายแรงจริงๆ และสำหรับโรงเตี๊ยมเนี่ย ข้าจะต้องชดใช้เงินเท่าไหร่กันนะ นี่เจ้าเป็นยังไงบ้างน่ะ เอ่อ มิสเตอร์อี้ เนี่ย มันก็แค่อาการบาดเจ็บร้ายแรงเท่านั้นแหละ หรือว่านี่ มันจะถูกเหมารวมเป็นอาการบาดเจ็บระหว่างการทำงานนะ ในสถานการณ์แบบนี้ดูแล้ว ไม่เพียงแต่ค่ารักษาพยาบาลเท่านั้นนะ ที่ข้าจำเป็นจะต้องชดใช้น่ะ นี่มันไม่ยุติธรรมเลย นี่อ่ะต้องมีคนจ่าย แต่ข้าต้องไม่ใช่คนคนนั้น พวกเจ้าจงไปบอกพวกเขาซะ ว่าให้จับพวกมันอ่ะมาเป็นๆ ได้ ได้ครับ ได้ค่ะ ทุกๆคนจำไว้ด้วยว่า มิสเตอร์อี้อ่ะให้จับพวกมันมาเป็นๆ ผู้อาวุโสท่านนี้เสียงดังดีจริงๆเลย มิสเตอร์อี้บอกว่าให้จับพวกมันมาเป็นๆ ตกลง เร็วๆเข้า รีบๆใช้เรือที่ท่านหลอดตวนให้มาซะ อะฮะ <laughs> ทำไมพวกเจ้าอ่ะถึงไม่ได้ตามพวกเรามาอีกล่ะฮะ ความเร็วของเรือเหาะลำนี้อ่ะเทียบเท่ากับความเร็วของจอมยุทธอมตะที่อยู่ในดินแดนอมตะเลยนะ ในแคว้นเซียนเจียงเนี่ยข้าเกรงว่าจะไม่มีใครอ่ะสามารถตามพวกเราทันได้หรอก ฮ่าฮ่า ถ้าเราติดสอยห้อยตามหลอดตวน ไม่ช้าก็เร็ว แคว้นเซียนเจียงเนี่ยจะต้องอยู่ภายใต้การปกครองของพวกเรา ฮ่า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  เอ๋ จู่ๆก็มีคนอีกกลุ่มหนึ่งโผล่ขึ้นมาจากในเมือง หนึ่งร้อย ไม่สิ ทั้งหมดสามร้อยคน มีออร่าของจอมยุทธขั้นสูงสุดถึงสามร้อยคนกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ ก่อนหน้านี้ก็มีจอมยุทธขั้นสูงสุดตั้งหกสิบคน แค่นั้นก็น่ากลัวมากพออยู่แล้ว แล้วทำไม จู่ๆถึงมีเรื่องบ้าแบบนี้ขึ้นมาได้อีก พวกแก กล้าหาเรื่องมิสเตอร์อี้ และคิดจะวิ่งหนีอีกอย่างนั้นเหรอ ไอ้กระจอกหกตัวแบบพวกแก มั่นใจในตัวเองมากเกินไปหน่อยแล้ว เออแม่จ๋าข้าบิดไปแล้ว นี่นี่มัน ความเร็วของเรือเหาะนั่นน่ะข้าเกรงว่า มันจะเป็นอาวุธระดับอมตะ แต่ว่าพวกเขาสามารถตามมันทันได้โดยง่ายดายและก็สามารถทำลายมันได้ด้วย งั้นพลังของพวกเขา ยังต่ำๆเขาต้องมีพลังในระดับจอมยุทธอมตะ เมืองนี้นี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมถึงมีจอมยุทธที่แข็งแกร่งขนาดนี้อยู่มากมายกันล่ะ ตอนที่พวกเราอยู่ในภัตตาคารก่อนหน้านี้พวกเราคิดว่า กลุ่มคนที่เราเจอในภัตตาคารนั่นน่ะ เป็นจอมยุทธที่อยู่บนจุดสูงสุดแล้วนะ แต่เมื่อเทียบกับจอมยุทธจำนวนกว่าสามร้อยคนที่เหาะเหินเดินอากาศอยู่ต่อหน้าพวกเราเนี่ยมันกลับเทียบไม่ติดเลย แล้วสิ่งที่น่าเกรงขามกว่านั้นก็คือ ในเมืองนี้ หรือว่าจะมี จอมยุทธที่แข็งแกร่งยิ่งกว่านี้ซ่อนอยู่ในเมืองกันนะ <sighs> จริงๆด้วย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะต่อสู้กับจอมยุทธขั้นสูงสุด ใช่ เพราะว่ายังไงแล้ว เราต้องไม่เผลอพลั้งมือไปฆ่าพวกเขา เนี่ยมันยากจริงๆเอาละพวกเราไปกันเถอะ ข้ายังไม่ได้แพ็คหัวไชเท้าเข้าตะกร้าให้กับมิสเตอร์อี้เลย ข้ามั่นใจว่าเขาจะต้องมาเอามันในภายหลังแน่ๆใช่ไปกันเถอะ ข้าก็ยังไม่ได้ให้อาหารไก่ของข้าเหมือนกันเลย นะนี่มันอะไรกัน ช่างมันเถอะน่า พาเจ้าพวกเนี้ยกลับไปหามิสเตอร์อี้ก่อน มิสเตอร์อี้ พวกมันทุกคนอะถูกจับกลับมาแล้ว เยี่ยมเลย ข้าจะไปเข้าห้องน้ำก่อนนะส่วนพวกเจ้าอ่ะจงเอาของทุกอย่างที่พวกเขาทั้งหมดมีอ่ะออกมา ได้ครับ โอ้โห เนี่ยมันเป็นจำนวนไม่น้อยเลยนะ ทำไมไอ้เจ้าหกคนเนี่ยถึงมีของดีๆแบบนี้ตั้งมากมายล่ะ นี่มัน เป็นสมบัติระดับอมตะถึงสองชิ้นเลยอย่างนั้นเหรอ ทำไมข้าไม่เคยเห็นมันมาก่อนล่ะ แค่เรือเหาะก่อนหน้านี้มันก็ประหลาดมากพออยู่แล้ว แสดงว่าคนที่หนุนหลังพวกมันอยู่อ่ะต้องไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆแล้วไงกันล่ะ หรือว่าพวกมันยังกล้าที่จะมาที่เมืองเจียงผิงเพื่อก่อเรื่องอีกอย่างนั้นเหรอ ใช่ แล้วก็ มิสเตอร์อี้กลับมาแล้ว โอ้โห นี่มีเยอะเลยนี่นา ไหนดูหน่อยซิดูหน่อยซิ มิสเตอร์อี้นั่นมัน นี่ นี่มัน นั่นมัน สมบัติขั้นสูงสุด ไข่มุกหยดน้ำตานะ เขาว่ากันว่าถ้าเรามีมันอ่ะ เราจะสามารถเดินฝ่าน้ำไปได้ โดยที่น้ำเนี่ยไม่มีผลอะไรกับพวกเราเลย เงียบๆน่านี่เจ้าคิดว่ามิสเตอร์อี้จะไม่รู้จักอย่างนั้นเหรอ ไอ้เจ้าขยะพวกเนี้ยนี่มันอะไรกัน อะฮะ นี่เราไม่ได้ยินผิดไปใช่ไหม นี่มิสเตอร์อี้เรียกของพวกนี้ว่าขยะอย่างนั้นเหรอ ในสายตาของท่าน สมบัติอมตะสองชิ้น กับสมบัติขั้นสูงสุดมากมายขนาดนี้ เป็นแค่ขยะอย่างนั้นเหรอ เอ่อ มิสเตอร์อี้ นี่ นี่ท่านเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ไอ้พวกเนี้ย มันไม่ใช่แค่พวกเศษขยะนะ ใช่ไหม ฮ่า ข้าก็ลืมไปว่าเขาอ่ะเป็นพวกคนยากจนกัน ไม่ว่าเขาจะเห็นอะไรก็แล้วแต่ เขาก็คิดว่ามันเป็นสมบัติไปซะหมด ไอ้ของพวกเนี้ย มันจะใช้ประโยชน์อะไรได้อย่างนั้นเหรอ พวกเจ้าทุกคน ต้องทำตัวมีเกียรติมีศักดิ์ศรีกันหน่อยนะ แล้วจิตใจของพวกเจ้าอ่ะ จะยิ่งใหญ่เหมือนกับผืนฟ้า ฮ่า สมบัติพวกนี้ไม่มีค่าอะไรเลยในสายตาของมิสเตอร์อี้ ถ้าคนภายนอกรู้ว่ามีของพวกนี้เข้าแล้วก็ พวกเขาจะต้องต่อสู้ฆ่าฟันกันเพื่อแย่งมันไป แต่ว่าท่าน กลับกระทืบมันกลายเป็นผุยผง โดยไม่สนใจใยดีเลยอย่างนั้นเหรอ พวกเจ้า ควรจะเลิกมองอะไรที่ไร้ค่า แล้วก็มองตรงไปข้างหน้าเท่านั้น โดยเฉพาะพวกเจ้า พวกผู้ชายน่ะ พวกเจ้าจะต้องมีความทะเยอทะยานที่ยิ่งใหญ่เข้าไว้ เออครับ ค่ะ นี่มัน ช่วยเปิดหูเปิดตาพวกเราเลย
โปรดติดตามตอนต่อไป อย่าลืมกดปุ่มติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ